สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็แม่น้อยมาแต่เช้าแม่น้อยมากับพ่อวันมามามอบเงินที่ว่าเอื้อยโต้นจากเยอรมันเพิ่นออก เงินช่วยเหลือเฮ็ดทางทางเข้าโรงหมอเมือง อันนี้เด้เราไปซื้อยาสูบเรากินเรียบร้อยแล้ว เพิ่นสิเฮ็ดทางเข้าโรงหมอเฮ็ดทางฮอดสูดผู้เด้อพี่น้องเด้อเฮาเอาเงินมามอบเพิ่นจำนวนสิบล้านเนาะแล้วก็มาซื้อของอยู่ของกินพาข้าวพาน้ำสู่คณะบ้านกินแล้วก็เพิ่นมาเฮ็ดทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาซี่ซะทางเมืองเพิ่นก็ลงมานำทางบ้านทางเมืองค่ะ พอกันนั่งบ่โตต่างเฮาซื้อลาบซื้อหยังน้ำดื่มเอ็มหลอกเอ็มร้อยมา
เอาอันเขาคือว่าเดือนนี้มันบ่มีวันที่เท่ากับ
หลายคน
เอาบ่วงมาดิ เอาบ่วง
กินข้าวกินน้ำน้ำกันบัดนี้ฮะ
เอาบ่วงมาได้ไหม
เตรียมงานเตรียมงาน
เอาบ่วงมาหน่อย
ว่าลงมือมีแต่ลงมือเตรียมงาน
โดย
ถ้าเอาบ่วงมาบ่ได้บ่
อันได้บ่วงหลายอยู่เด้เด้เด้บ่วงเอามาแล้ว
กำลัง
เออ
แต่งกินเด้อเด้อ
กินข้าวกับลาบ
เขาเฮ็ดมาว่าแต่
ยิ้มใส่กล้องงามๆแน่ <laughs> ฮอดหมดทั่วโลกเห็น
รูปแล้วฉันเพิ่นเฮ็ด
<laughs> หน้าบ้านคุณยายนี่แล้ว มันมืด
กินข้าวเฮือนลาแล้วลงเพชรแล้วเด้อในใช้ปฏิทิน
ลาบก้อยซอยแซ่
ฮะ
ตาปฏิทินเหรอ
ไม่ใช้ปฏิทินนะบ่เห็นเฮาบ่จื้อ
เออเห็ดอานาบ่ผู้เฒ่าคนกินสองคนอยู่พุ่น ไปกินโลดกินอยู่พุ่นแล้วน้ำสดแล้วบ่ จัดแจงลาบก้อยซอยแซ่ทางคณะบ้านทางเมืองลงมาเฮ็ดซอยพี่น้อง เฮ็ดทางอย่างไร
อ้าวผัวเจ้ารถนี่ป้าโน
เราไปซื้อยาสูบ
ผัวใคร ผัวน้อง
เรากินแก้วแล้วเราก็อิ่มแล้วบัดนี้ฮะ เราหิวข้าวแห้งข้าวเช้าเราบ่ได้กินเลยก็อาบน้ำก็ออกมาเลยเด้เราผัดเป็นโรคกระเพาะอีกแน่ บ่เป็นหยังดอก
โรคกระเพาะใครก็เป็นเนาะ
แม่นได้ มีมือกล้องเนาะ
เรื่องโรคกระเพาะในสิบโต
เอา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 นางไอติมนางกินกินไป
ลง
ลงมือลงมือไปน้ำเด้อลงมือไปน้ำเด้อ เออเอาเอา
กินเสื่อมมันว่านี่ฮะกินลาย
เกือบไป
ไปมัน
เอาในใช้คือเห็นมันอย่างหลายคนอยู่ทางเมืองเฮาโดยโดยโดย บ่ บ่น้อย
ที่เข้า
ไปใส่ที่หมดแล้วซะ
พากันไปเอาลูกหมดแล้ว
โอ้
พนักงานพาลูกหมด
ไปหับลูกหมดแล้ว
เจ้ามันยิ้มเก่งเนาะ
อืม หับลูกหับเต้าหมดเลยเนาะ เออ มาเด้อมาเด้อทุกคนกินข้าวสามัคคี
เพิ่งแล้วบ่ได้กินข้าวสามัคคี
มาคงไปขางนั่นจ้ะ
จักกี่เบ้ไปใส่เนาะ กี่เบ้นะ
บ่อยู่เพิ่นไปเวียกเพิ่นเป้บ่อยู่
ไปกินน้ำกันบ่
อืมเอาล่ะ บ่สองใจเท่า <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่สองขาเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่พอกันเนาะโต๊ะตั้ง มันบ่ ผู้นั่งยองๆกินกับมีนี่บ่โต๊ะตั้งบ่พอกัน <laughs> แห่ทรายเพิ่นมาส่งพี่น้องเลย
เอาที่ไหน ผมนี่ เขากำลังเขา
ตีแบบตีหยังไว้เรียบร้อย นอกจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิเข้าสวรรค์กับพวัน กับข้าวก็มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ ลาบซีนปิ้งปลาปลามังคุง แม่นบ่หัวหน้าแดง <laughs> บ่มีโตดอกข่อยถ่ายคลิปอยู่นี่ พาเขาสามัคคี ทางบ้าน อุดมมีไซเฮา เพื่อนคุณยายพี่น้องเนี่ย เฮ็ดทาง อายล่ะสิบ่อิ่มได้อายล่ะสิบ่อิ่มได้เนาะ น้องไอ้เกดเนาะ อายบ่อิ่มได้เนาะ แม่นบ่อิง <laughs> เอ้ยติมเที่ยวเขาบ่เข้าไปกินเข้าไปกินมาเอ้ย
จ้าเขาออกมาไหนโม ครั้งเลยนะให้เขาออกมาได้
มาถอกแห่ถอกทราย นี่พักเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนฮ้อนอากาศแดดก็แดดแดด น้ำกินเพียบน้ำกินนี่ เอ็มร้อยคือสิหมดเนาะเอ็มร้อยเนาะ เอาน้ำเย็นเนี่ยเอา น้ำเย็นอะไร กินกินสองเท่านี่ครับ <laughs> แล้วแล้วเอ้ยถ่ายรูปให้มาหนึ่งสอง งามงามงาม
อันนี้พี่เบไปทางใดอันนี้ไปรี่อยู่ใส่แหละ
โทรนำไหม
กินน้ำหนาบ่จักเบอร์แล้วเด้ จะคือพี่อยากประสานน่ะ
อยู่ผ่านกับผม อิ่มกันหมดทุกคนเลยพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำทามปลากะ อิ่มหมดเลยทางคนกับพี่ ลุกกันหมดเลย บัดบัดนี้เฮาก็สิได้ไปเวียกสวรรค์เขตอีกเด้อจ้าพี่น้องเด้อ แล้วเวียกแล้วงานหนทางเรียบร้อยแล้วเนาะประวันเนาะ บัดนี้เฮาก็สิพากันเข้าสวรรค์เด้อจ้าพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่ง โต๊ะหิน มีเอียนเอ้ยเพิ่นสิ เพิ่นสิซื้อให้ ให้เบิ่ง
ได้ไปถามราคาเพิ่นอยากได้ให้ไปไว้ของม่วง
ถามเบิ่งราคมราคามันก่อนเนาะ
บางทีเพิ่นก็ซื้อให้ ว่าไปถามว่าราคาเท่าไหร่อย่างไรบ่เขามาถามให้เพิ่น บ้านเขาเนี่ยสองคนเนี่ยเขาสวรรค์
เขาสวรรค์สงมานี่แหละ ให้กสิฮอดบรรณาเตอร์อยู่แหละพี่น้อง
ว่านี่ก็เขา ไปไปเจอกันอยู่หัน ขายโต๊ะขายตังค์เลย
ไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาฮอดเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ สวรรณเขตหลักหกเนาะ นี่พี่น้อง แบบนี้บ่อยากงามเนาะปานใดเนาะมันเป็นตั้งกลมๆแบบนั้นไปเบิ่งในในมีประวันมีแบบที่สั่งเอาเลยหั้นนะ เฮ็ด ห้านนี่หับเฮ็ดโดยเฉพาะ อันโต๊ะที่เฮาอยากได้นี่ผัดเฮาต้องได้รอเอาเด้ออันเพราะว่าเฮาต้องได้สั่งไว้ก่อนแล้วเฮาก็รอเอาเลย หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้ นี่เขายันแม่นบ่แบบเขาอยากได้นี่นี่นี่ ดูตังมีหลายแบบบ่ ไปเบิ่ง มีจักแบบหั่น
มีแบบอันตัวจำปา
บ่อยากได้ตัวตัวนี้ เพราะว่าเรากำลังเลือกแบบ
ยาว
เพิ่นเอาแบบมาให้เบิ่ง ไปหักแม่น้อยจากอเมริกาเด้อเพิ่นสิซื้อให้เพิ่นว่านะเนาะ เพิ่นบอกให้มาสั่งเบิ่งมาถ่ายเบิ่งราคามันเท่าใดเท่าใด เอาก็สิมาถามเบิ่งก่อนเนาะราคาเพิ่นน่ะเท่าใดแบบเฮาสิแบบเฮาอยากได้หั้นนะ หลายแบบอยู่บ่ไอ้วัน มักแล้วบ่
แบบเดียว
แบบข้อยส่งให้ได้ซะมีอยู่ใดแบบข้อยส่งให้เจ้าน่ะ
นี่ก็ต้นจำปาดอกจำปา ต้นจำปาสุดอะไร
ตัวนั้นเหรอ ล้านหก
ฮะ
สามล้านหน้ามันยาวอันแมตรเก้าสิบ
เท่าใดก็
สามล้าน
สามล้าน
เออ
อันโตเนี่ยกว้างเลยเงาโต
ความยาวมันอัน แมตรเก้าสิบ
เมตรเก้าสิบความยาว
กับตัวเงื่อนที่ทำบ้านเฮาเลย
เพิ่นว่าให้สั่งไว้ได้พี่น้องเอ้ยอัน พอดีสองอาทิตย์แล้วเนาะ
โดยโดยเพิ่นสั่งแล้วประมาณสองอาทิตย์แล้ว
คันสั่งแล้วสองอาทิตย์แล้วเนาะ
โดย
ส่งฮอดเฮือนบ่
โดยโดย
เฮือนเซโนใด
ซิโนบ่ คือสิบ่ได้ไปส่งได้ซิโน
บ่แม่นสวรรค์ใด
เขตส่งแต่เขตสวรรค์โดย
มาเอาเองแม่นบ่
โดยโดย
อ่าได้อยู่มาเอาเองกะ
โดยโดย
เสียรถน้องชายมาเอาเบิ่งก่อนเด้อให้ประวันเพิ่นตัดสินใจเลยเอาเบอร์ไว้แน่ เออเออ ขอบใจหลายๆเด้อ ได้เบอร์แล้วสิอันนั้นเด้อสิโทรหาเด้อ แล้วจังโทรมาสั่งเราพี่น้อง สามล้านเลยเอ้ย สามล้านกับคันเป็นเงินในก็ร้อยห้าสิบเหรียญ ร้อยห้าสิบเหรียญแบบนั้นนะคันแบบนี้แหละสิสิถูกแน่คันแบบกลมๆเนี่ยถูกก้อนแบบกลมๆไปบัดนี้เฮาก็สิได้ ออกเมื่อกัน เฮาก็ถามตู้ถามตังเรียบร้อยเลยเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็สิได้พากัน กลับซิโนเด้อพี่น้องเด้อพอวันเวซื้ออเมซอนก่อนเพิ่นว่าเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้ออเมซอนกินก่อน แม่น้อยก็สิได้ ไปถามเอื้อยเพิ่นก่อนราคมราคาเฮาก็ฮู้แล้วว่าสามล้านสั่งสองอาทิตย์แล้วจังได้นะ ถามเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าว่าสามล้านกีบอันมาแก่เองอยู่เซโนเพิ่นเพิ่นบ่ส่งอยู่เซโนนะเพิ่นส่งแต่อยู่สวรรค์เพิ่นเว้าเนาะ เอาคลิปนี้กะแม่น้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้อง ลาไปก่อนจ้าทุกคน